สวัสดีครับมาต่อกันจากวิดีโอที่แล้วนะครับ วันนี้ผมอยากให้ฟังให้จบจริงๆนะครับ เพราะว่ามันมีความเข้าใจที่สำคัญเกี่ยวกับ XRP แล้วก็ XRPL ด้วยนะครับ ที่สำคัญใครไม่ได้ฟัง วิดีโอที่แล้วเนี่ยแนะนำกลับไปฟังตอนที่แล้วก่อนนะครับ จะได้อรรถรสกัน ที่ราคา XRP ขึ้นมาวันเมื่อวานนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเพราะว่าเรื่องของ Future XRP ETF ที่ทาง SEC เขาอนุมัติให้ทาง ProShare Trust เนี่ยที่ขอออกตัว Future XRP ETF ก็ได้รับอนุมัติให้ขาย XRP ETF ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เลยทำให้ราคาของ XRP เพิ่มขึ้นมาเมื่อวานนี้ แต่เนื่องจากว่าเป็นการขาย ETF แบบ Futures เนี่ยก็เลยจะทำให้เป็นแค่การเดาแนวโน้มทิศทางของราคาของ XRP เท่านั้นนะครับ ก็จะมีการ settlement หรือว่าคิดเงินกันด้วยเงินสดเนี่ยไม่ได้มีการซื้อเก็บ XRP เข้ากองทุนอย่างที่เข้าใจกัน แต่มันก็มีผลต่อราคานะครับ เพราะว่าจะทำให้ มีคนที่จะสนใจเหรียญ XRP มากยิ่งขึ้น แล้วก็ถ้าเป็นการเก็งกำไรเหมือนกรณีของ Taokaenoi Fund เนี่ยที่อนุมัติแล้วก็จะทำให้ราคา XRP เนี่ยขึ้นได้จากการเก็ง Future Long Position นะครับ เอาว่าการอนุมัติเมื่อวานเนี่ยมันมีผลต่อราคา XRP ให้ขึ้นไปได้นะถึงแม้ว่ามันจะขึ้นไปได้ประมาณเกือบ 8%ก่อนที่มันจะร่วงกลับลงมานะครับ ปัจจุบันเนี่ยราคาก็ยังขึ้นมากกว่าเมื่อวานซะอีกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีการอนุมัติ Spot XRP ETF เมื่อไหร่ก็จะทำให้ราคาของ XRP เนี่ยขึ้นได้โหดๆกว่านี้แน่นอนนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดอย่างที่บอกคือ BlackRock XRP ETF นะครับ อันนี้ใหญ่สุดเปิดตัวเมื่อไหร่รับรองราคา XRP พุ่งโหดๆแน่ครับ ก็กลับมาเรื่องวิดีโอตอนที่แล้วก่อนนะครับ เท่าที่อ่านคอมเมนต์ก็เหมือนจะมี XRP Maxi อยู่หลายคนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันต่อนะครับว่ามุมมองของ Bitcoin Maxi เนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ทางมิเกลเนี่ยเขาจะตอบคำถาม แล้วก็ตอบโต้การโจมตีจากทาง Bitcoin Maxi กันยังไงบ้าง ก็เริ่มต้นจากตอนเดิมนะครับที่ทางมิเกลเนี่ยตอบกลับทาง Dark ว่าคนที่ต้องการจะใช้งาน XRP Ledger นั้นน่ะเข้ามาใช้ประโยชน์จาก XRP Ledger ตามที่เขาต้องการนะครับตามที่สถาบันทางการเงินต้องการ เช่น ต้องการสร้างเหรียญของธนาคารบน XRP Ledger เพื่อใช้ประโยชน์สำหรับธนาคาร หรือว่าสถาบันทางการเงินเป็นต้นนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยจะเข้ามาซื้อถือเหรียญ XRP แบบนั้นนะครับ ทางสถาบันทางการเงินเนี่ยใช้ XRP Ledger เพื่อแก้ปัญหาที่ทางสถาบันทางการเงินเหล่านั้นเนี่ยมีอยู่ที่สถาบันทางการเงินเหล่านั้นเนี่ยแก้ไขด้วยตัวเองไม่ได้นะครับ และที่สำคัญเนี่ยถ้าระบบมันเป็น decentralized อยู่แล้ว ถ้า XRPL เป็น decentralized อยู่แล้ว หรือว่ากระจายศูนย์อยู่แล้วเนี่ยทำไมทางพวกธนาคารต่างๆต้องมาเริ่มต้นสร้างระบบที่มันเป็น decentralized ใหม่ให้เหมือนกับ XRP ขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วการสร้างบล็อกเชนขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะเป็นการสร้างที่เป็น centralized ซะมากกว่าซะอีกนะครับ คราวนี้ก็เลยมีอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าโจเนี่ยที่เป็น Bitcoin Maxi เหมือนกันครับ เข้ามาถามบ้างครับ โดยถามมิเกลว่าทำไมถึงคนถึงจะอยากใช้ไอ้ decentralized เนี่ย พวกสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยน่าจะต้องการที่จะใช้เป็น centralized ซะมากกว่านะครับ อย่าง JP Morgan เป็นต้นเนี่ยที่มีเหรียญมี chain ของตัวเองที่เป็น centralized อยู่ ทางมิเกลเนี่ยก็ตอบว่าแต่ละธนาคารคงไม่อยากเอาธุรกรรมนะครับหรือว่าข้อมูลลูกค้าเนี่ยมาอยู่บน Public Blockchain หรอกนะครับ เพราะว่ามันเป็นความลับของธนาคารนะครับ ข้อมูลธุรกรรมพวกนี้จะอยู่ในระบบบล็อกเชนแบบปิดของธนาคาร หรือที่เรียกว่า private blockchain ซะมากกว่านะครับ อันนี้ผมเสริมให้นิดนึงนะครับว่า Ripple ก็มีให้บริการทั้ง 2 แบบเลยนะครับ ทั้ง private แล้วก็ public ledger นะครับมิเกลก็ยังบอกอีกนะครับว่า decentralized blockchain อย่าง XRPL เนี่ยทำตัวเป็นตัวกลางนะครับ เชื่อมโยงระหว่างระบบปิดของแต่ละธนาคารแต่ละสถาบันทางการเงิน ในการที่จะเชื่อมโยงธุรกรรมระหว่างกันนะครับ อันนี้ผมเสริมเองนะครับว่าเราก็คงจะคิดออกนะครับว่าการโอนเงินระหว่างประเทศเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน utility ในด้านนี้ของ XRPL นะครับ เพราะว่าเป็น decentralized ที่เชื่อมโยงระหว่างธนาคารต่างกัน 2 ธนาคารใน 2 ประเทศนะครับ แล้วก็ทาง Ripple เนี่ยก็ยังมีบริการ on demand liquidity ให้บริการกับทางสถาบันทางการเงิน หรือว่าลูกค้าที่ต้องการใช้บริการนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการที่ธนาคารผู้โอน และก็ผู้รับโอนเนี่ยจะต้องมีการต้องเตรียมไอ้ liquidity สำรองในการให้บริการของสถาบันงานการเงินของตัวเองไว้นะครับ ทางโจเองก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ เขาบอกว่าเขาทำงานในด้านฟินเทคมาก็ยังเชื่อว่าทางธนาคารแล้วก็สถาบันทางการเงินเนี่ยสามารถจะสร้างระบบที่เหมือน XRPL ได้ ซึ่งมันก็ใช้เงินใช้ทุนเนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะครับ สร้างเองได้ง่ายๆเลย โดยจะสามารถที่จะควบคุมสิ่งต่างๆ เองได้ด้วยซ้ำไปนะแบบ centralized แล้วทำไมสถาบันทางการเงินเหล่านั้นเนี่ยจะไม่สร้างขึ้นมาเองนะครับเขาก็เลยไม่เห็นว่า XRP เนี่ยจะอยู่รอดต่อไปได้ยังไงนะครับมิเกลก็ตอบเรื่องเดิมนะครับ คือว่าไอ้ Public Decentralized Network เนี่ย อันนี้ผมไม่พูดซ้ำแล้วนะครับ คือหลังจากนี้มีการเถียงเรื่องระบบพวกนี้มันไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับอินเทอร์เน็ตแล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับ อย่าง BlackRock JP Morgan ก็มีการพัฒนาในเรื่องพวกนี้อยู่นะครับ มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆด้านนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เรื่องการที่แต่ละธนาคารเนี่ยจะเชื่อมโยงกันแบบ decentralized เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรในอนาคตนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้เล่นเข้ามาใช้บริการพวกนี้อยู่มากอยู่แล้ว คราวนี้โจเนี่ยก็เลยพูดชวนนะพยายามชวนมิเกลโดยบอกว่าเขาอยากให้มิเกลเนี่ยออกจาก XRP ซะนะครับ แล้วก็เพราะว่าเขาเป็นห่วงมิเกลจริงๆนะครับ ไม่อยากให้มิเกลเนี่ยจะต้องเสียเงินไปนะครับ แล้วก็ต้องการให้มิเกลเนี่ย abandon นะครับ หรือว่าละทิ้ง XRP Army ซะนะครับ แล้วก็เข้ามาร่วมกับทาง Bitcoin Community แทนนะครับ โจบอกว่าเขาเห็นความสามารถของมิเกลแล้วก็รู้ว่ามิเกลจะเป็น asset หรือว่าสินทรัพย์ที่สำคัญให้กับทาง Bitcoin Maxi ดังนั้นเขาเนี่ยจะไม่เลิกล้มที่จะชวนมิเกลต่อไปนะครับ คือแบบว่าชวนกันโต้งๆเลยนะครับ ยกยอปอปั้นกันเยอะๆ แล้วก็ชวนเข้ากลุ่มเป็น Bitcoin Maxi เลยซะงั้นนะครับ ก็ตลกดีนะครับ ทางมิเกลเนี่ยเขาก็ฉลาดตอบนะครับว่าปัญหาของเขาก็คือทฤษฎีหรือว่า thesis ของเขาเนี่ยเกี่ยวกับคริปโตก็คือว่า มิเกลเขาเห็นความเป็นไปได้ในการใช้เทคโนโลยีสำหรับโลกการเงิน เช่นการปล่อยกู้บนบล็อกเชน หรือแม้กระทั่งการทำ tokenization พวก equity หรือว่าพวกสินทรัพย์ต่างๆนะครับ รวมถึงหนี้สินต่างๆในโลกจริงเนี่ย เขาเลยไม่เข้าใจว่าทำไม Bitcoin ถึงจะกลายเป็นสิ่งเดียวที่มันมีความสำคัญไปได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เห็นว่า Bitcoin นั้นจะเป็น store of value สำหรับการลงทุน แต่เขาก็ยังเห็นว่าอนาคตด้านการเงินเนี่ยมันยังไปไกลกว่านั้นอีกเยอะนะครับ คราวนี้เนี่ยทางโจก็มาเม้นว่าเขาไม่เชื่อเรื่อง tokenization สินทรัพย์ในโลกจริง อย่างการ tokenization ของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็อย่างพวกบ้านและที่ดินนะครับเขาบอกว่าเขาเองก็รู้ว่ามันมี paper certificate หรือว่าใบรับรองที่มันเป็นกระดาษอยู่อย่างพวกโฉนดหรือเอกสารรับรองสิทธิ์ต่างๆอยู่นะเพื่อให้สามารถที่จะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนมือกันได้แบบนั้นนะครับ ซึ่งถ้าจะเปลี่ยนจากระบบกระดาษเนี่ยเป็นโทเค็นบนบล็อกเชนแล้วแบบเนี้ยใครจะเป็นคนดูแลเรื่องพวกกฎหมาย ใครจะเป็นคนบังคับใช้กฎหมายในโลกของความเป็นจริงนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นเรื่องการฟ้องร้องดำเนินคดีกันเนี่ยที่จะต้องให้ศาลสั่งแล้วก็บังคับคดีนะไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันได้ด้วยโทเค็นพวกนี้บนบล็อกเชนนะครับมันจำเป็นจะต้องมีคนหรือว่ามีหน่วยงานในโลกจริงเนี่ยที่จะต้องเป็นคนบอกว่าสินทรัพย์นั้นเป็นของใครนะครับไม่งั้นโทเค็นนั้นๆก็จะไม่มีความหมายอะไรครับมิเกลเขาก็บอกว่าโทเค็นมันก็เหมือนกับพวกใบรับรองที่เป็นกระดาษนั่นแหละเหมือนเรามีโฉนดอยู่แต่ว่าเวลาเราจะต้องการไล่คนออกจากบ้านเรานะก็ต้องมีตำรวจมาดำเนินการให้คราวนี้โจก็บอกว่านะครับถ้าเกิดว่า กระเป๋าคริปโตของคุณถูกแฮ็กล่ะนะครับคนร้ายได้โทเค็นที่แทนบ้านของคุณไปล่ะไปอยู่ในมือคนอื่นแบบนี้แล้วจะทำยังไงนะครับคนที่ได้ไปก็จะบอกว่าบ้านของคุณเป็นของเขาไปแล้วอย่างนั้นเหรอนะครับมิเคลก็บอกว่า มันต้องมีการ claw back ได้คือการดึงโทเค็นกลับมาได้นะครับแต่ก็ต้องมีระบบมารองรับอีกทีนั่นแหละ เรื่องพวกนี้ทาง BlackRock หรือว่าอีกหลาย ๆ ที่เนี่ยก็กำลังทำกันอยู่ ไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยก็ต้องการให้มันมีแบบนั้นครับแต่ว่ามันมีบริษัทหลาย ๆ บริษัทเนี่ยกำลังเดินหน้าทำเรื่องนี้กันอยู่แล้วนะครับคราวนี้ทางโจก็บอกว่าสุดท้ายเนี่ยถึงจะมี tokenize สินทรัพย์ต่างๆเนี่ยยังไงก็ต้องมีคนในโลกของความเป็นจริงนะครับเป็นคนจัดการแล้วก็เป็นคนตัดสินว่าสินทรัพย์นั้นๆเนี่ยเป็นของใครอยู่ดี ทางมิเกลก็บอกว่าเขาดีใจที่เขาจะได้มีโอกาสในการที่จะเป็นเจ้าของสินทรัพย์ของเขาจริงๆนะครับอยู่ในมือของเขาจริงๆซึ่งถ้าเขาอยากจะทำอะไรกับสินทรัพย์ของเขาเนี่ยก็ทำได้อย่างเช่นการจะเอาสินทรัพย์เขาไปค้ำประกันเงินกู้บนบล็อกเชนต่างๆเนี่ยเขาก็ทำได้แทนที่เขาต้องไปพึ่งทางธนาคารนะครับต้องเอาสินทรัพย์ไปเข้าธนาคารแล้วก็กู้เงินออกมาจากธนาคารเขาสามารถควบคุมตรงนี้ได้เองนะครับได้เงินออกมาทันทีด้วยตามที่เขาต้องการ คราวนี้ทางโจเนี่ยก็ออกมาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยเรื่องนี้เลยนะครับเพราะว่าเขาคิดว่าระบบการเงินการธนาคารเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ด้วยการควบคุมจากทางภาครัฐนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดความวุ่นวายการที่มีกฎข้อบังคับแล้วก็กฎหมายต่างๆเนี่ยก็เพื่อที่จะควบคุมให้ระบบในปัจจุบันเนี่ยมันเดินไปได้โดยไม่มีปัญหา แต่การใช้ระบบใหม่ที่จะเพิ่มความรวดเร็วในการทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยพวกบล็อกเชนต่างๆเนี่ยเข้ามาแทนที่ระบบเดิมเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีการควบคุมต่างๆเนี่ยไม่มีกฎหมายต่างๆ เข้ามาบังคับใช้มารองรับ คราวนี้มิเกลเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยโลกมาทาง decentralized มากขึ้นนะครับมากกว่า centralized ซึ่ง centralized หมายถึงการควบคุมจากกลุ่มคนหรือว่าบริษัทหนึ่งๆนะครับโลกเนี่ยหันมาทาง decentralized มากขึ้นนะอย่างพวกธนาคารหรือว่าสถาบันทางการเงินต่างๆเนี่ยก็หันมาใช้ liquidity ของทาง decentralized มากยิ่งขึ้น เพราะว่าสะดวกแล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีกว่านะครับการใช้งาน decentralized เป็นตัวกลาง อันนี้รวมถึง XRPL ด้วยนะครับ ช่วยการเชื่อมโยงระบบปิดของ centralized ของธนาคาร แล้วก็สถาบันทางการเงินต่างๆ ที่ได้บอกไปแล้วครับทางโจเขาก็ถามขึ้นมาว่าทำไม volume คริปโตปัจจุบันเนี่ยถึงอยู่ใน centralized exchange เป็นหลักล่ะ ทางมิเกลก็บอกว่าเรานั้นยังอยู่ในยุคเริ่มต้นของคริปโตเลยนะครับเทียบกับอินเทอร์เน็ตเองก็ยังต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปีนะกว่าที่จะขึ้นมาใช้งานได้อย่างกว้างขวางนะครับ แต่โจเองก็บอกว่า Bitcoin เนี่ยมันก็มีมานานแล้ว แล้วก็มี Market Cap 2 ล้านล้านเหรียญที่เป็น liquidity ของ Bitcoin มันมีเยอะมากๆนะครับ รวมถึงอินเทอร์เน็ตช่วงแรกเนี่ยมันก็ต้องเชื่อมโยงผ่านสายสายโทรศัพท์สายอะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้เกิดการเติบโตได้ช้านะครับ อันนี้คือเทียบว่าทำไมสมัยก่อนอินเทอร์เน็ตมันถึงเติบโตได้ช้าครับ แต่ทางมิเกลเนี่ยก็ยังย้ำว่าคริปโตยังเป็นช่วงแรกอยู่เหมือนกับอินเทอร์เน็ตช่วงแรกนี่แหละแต่ทางโจก็เลยบอกว่านะครับบิตคอยมันมีมานานแล้ว แล้วก็เป็น liquidity ปริมาณมากนะครับเป็น store of value ที่มีการยอมรับกันมานานแล้วนะครับก็เหมือนต้องการสื่อว่ามันไม่เหมือนยุคเริ่มต้นของอินเทอร์เน็ตหรอกตามที่มิเกลเขาพูดนะครับคราวนี้มิเกลก็เลยยกตัวอย่างแจ็คดอร์ซี่ที่เคยพูดถึงเรื่องบิตคอยอันนี้เคยทำวิดีโอไปแล้วนะที่แจ็คดอร์ซี่เขาให้สัมภาษณ์มาไม่นานมากวันนี้ว่าถ้าบิตคอยเป็น store of value มันก็คือความล้มเหลวเป็นหายนะของ Bitcoin นะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นไปตาม white paper ของคนที่ตั้งใจจะสร้าง Bitcoin มาตอนแรกนะครับ โดนดอกนี้เข้าไปเนี่ยโจก็ตอบกลับว่า who cares นะครับ what Bitcoin white paper said นะครับ แปลว่าใครจะสนใจ white paper ของ Bitcoin กันล่ะ ใครจะไปแคร์ Bitcoin white paper กันนะครับเกณฑ์กลายเป็นแบบนั้นไปนะก็ตลกดีนะ Bitcoin Maxi บอกว่าใครไปแคร์ไอ้ white paper ของ Bitcoin ที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของ Bitcoin กันนะครับ โจก็บอกว่ามันก็เหมือนกับไบเบิลนะครับเหมือนกับศาสนาคริสต์กับไบเบิลเนี่ยมันก็ต้องมีการพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆ แล้วก็อ้างเรื่องวิวัฒนาการของเครื่องบินอะไรพวกนั้นนะซึ่งส่วนตัวผมฟังแล้วมันก็รู้สึกว่ามันฟังไม่ขึ้นนะครับ คือการจะเปลี่ยนจาก คนที่เขาตั้งใจสร้างบิตคอยขึ้นมาเพื่อให้คนธรรมดา 2 คนเนี่ยสามารถที่จะโอนเงินโอนมูลค่าระหว่างกันได้ โดยไม่มีคนกลางตัดคนกลางออกไปนะครับอันนี้คือ white paper ของ Bitcoin แต่ตอนนี้มันคือการเก็บไว้เฉยๆ เก็บไว้เพราะว่ามันมีมูลค่าแค่นั้นนะครับ ทางโจก็ยังบอกว่าแต่เดิมเนี่ยวัตถุประสงค์แล้วก็การใช้งานของ Bitcoin นั้นเป็น Decentralized เพื่อเชื่อมโยงการโอนเงินของ 2 คนนั่นแหละ เป็น Decentralized อย่างแท้จริงนะ ไม่เหมือน XRP Ledger ที่เป็น Decentralized ที่ใครๆก็ Copy ได้นะครับ มีแค่บริษัทเดียวก็คือ Ripple ที่ได้ประโยชน์จาก XRPL มันไม่ได้แก้ไขปัญหาในโลกจริงที่มีอยู่เลย อันนี้ฟังดูน้ำเสียงเหมือนทางโจเขาเริ่มมีอารมณ์นะครับ มิเกลก็บอกว่า Bitcoin เนี่ยเป็น decentralized ledger นั่นแหละ คราวนี้ดาร์ก็เลยเข้ามาขัดจังหวะนะครับว่าจะแนะนำมิเกลยังไงในเรื่องของการลงทุน โจเองก็ตอบว่าเขาไม่แนะนำนะ แต่จะบอกว่า Bitcoin นั้นคุ้มกับความเสี่ยงมากกว่าเหรียญคริปโตอื่นๆนะครับ มิเกลก็ยังพูดต่อนะครับว่าคือพูดได้ดีเลยนะครับ คือถ้าคุณกับผมมีทฤษฎีการลงทุนที่ต่างกัน คุณเชื่อใน Bitcoin แต่ผมเองเชื่อในโลกของการเงินในอนาคตที่จะอยู่บนอินเทอร์เน็ตเนี่ย คุณก็ไม่น่าจะมาแนะนำอะไรผมได้นะครับ เพราะว่าเราเชื่อต่างกัน โจก็ยังเถียงต่อนะครับ ถึงอย่างนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาคิดแบบมิเคิลว่า XRP ต่อไปจะแทนระบบวีซ่าแล้วแทนเป็นระบบที่เชื่อมโยงระหว่างธนาคารต่างๆ อะไรแบบนั้นที่ทางมิเคิลเนี่ยเชื่อตามทฤษฎีของเขานะครับ โจเขาก็ยังไม่เชื่อว่า XRPL เนี่ยที่ใครๆก็ Copy ได้เนี่ยก็เพราะว่ามัน Copy ได้เนี่ยมันก็จะมีค่าได้ยังไงครับไม่เหมือนกับ Bitcoin ที่ไม่มีอะไรมาแทนที่ได้นะครับคำถามนี้ก็จุกๆไปหน่อยนะครับ มาดูกันว่านะมิเกลจะตอบยังไง มิเกลก็ตอบกลับว่าก็เพราะทฤษฎีของโจเนี่ยแหละที่ต่างกับทฤษฎีของเขานะครับ โจให้ความสำคัญกับ proof of work แต่ว่ามิเกลเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับ liquidity profile หรือว่าลักษณะการกระจายของ liquidity มากกว่า ว่าใครเป็นคนคุม network นะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับ จีนเองก็เคยคุม network มากกว่า 50% hash rate นะครับ เคยทำวิดีโอไปแล้วนานแล้วนะครับ XRP มัน Copy ง่ายขนาดนั้นเลยครับ ถ้าเกิดว่า Copy ง่ายขนาดนั้นนะมิเกลก็บอกว่าก็คงมีคน Copy ไปนานแล้วนะครับ ต่อจากนี้จะเป็นเรื่องสำคัญที่เถียงกันที่ถกเถียงกันนะคือ Network Effect นะครับที่เปรียบเทียบ Validator กับ Miner ของ Bitcoin กันนะครับเอาคร่าวๆครับ Validator ก็คือคนที่ตรวจสอบอนุมัติธุรกรรมบนบล็อกเชนนะครับสำหรับ Bitcoin เนี่ยผมไม่ขอพูดถึงนะเพราะว่าคงจะเข้าใจกันดีอยู่แล้วนะครับคือแต่ทางโจเนี่ยเขาก็เล่นงาน XRPL นะครับหนักๆก็เรื่อง Validator ว่า XRP Ledger เนี่ยมี preferred validators list นะครับคือรายชื่อที่ทาง Ripple Lab เนี่ยเขา prefer หรือว่าอาจจะลักษณะแนะนำให้คนที่ทำธุรกรรมเนี่ยเลือกใช้ validator อันนั้นๆก่อนนะครับ เพราะมันมี list อยู่ในหน้าเว็บเนี่ยอัปเดตของ Ripple เว็บไซต์อยู่เนี่ยแหละ อันนี้ทางมิเกลเขาเถียงกลับเลยนะครับ แล้วอธิบายว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเลย Ripple เนี่ยไม่ได้เลือก validator ครับไม่ได้มี validator ที่แนะนำแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็น list รายชื่อ validator ที่ได้รับความนิยมมากกว่านะครับ คืออยู่ใน list เพราะได้รับความนิยม ไม่ใช่ Ripple แนะนำแต่อย่างใดนะครับ คราวนี้ทางดาร์กก็เลยถามขึ้นมาว่าทำยังไงถึงจะได้อยู่ใน list พวกนั้นเหรอ ใน list validator พวกนั้นเหรอ ทางมิเกลก็บอกว่า เพราะเป็น validator ที่ดีที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ต้องมี consensus นะครับจากการโหวตด้วย เพราะเป็น decentralized นี่แหละ ซึ่งมันก็ไม่ต่างจาก decentralized blockchain รวมถึง Bitcoin Network ก็ด้วยเหมือนกันนะครับ ทางโจก็เลยบอกว่าคนที่อยากจะเป็น XRPL validator เนี่ยก็เพราะเรื่องเงินเนี่ย ซึ่งมิเกลเขาบอกว่ามันไม่จริงนะครับ เพราะคนที่เป็น validator เนี่ยไม่ได้เงินนะครับ ตรงนี้ตรงกันข้ามกับ Bitcoin เลยนะครับ คืออย่างที่บอกว่าทฤษฎีมาต่างกันนะครับ XRP เนี่ยต้องการให้คนที่มาเป็น validator เนี่ยเพื่อเข้ามาสนับสนุน network ของ XRP นะครับ ต้องการให้มาสนับสนุนเพื่อความแข็งแกร่งของ network ไม่ใช่เพื่อเงินเหมือนกรณีของ Bitcoin นะครับ ที่วันหนึ่งเนี่ย validator หรือว่า miner เนี่ยก็ต้องหยุดแล้วก็ออกจาก network ออกไปนะครับ ทางโจก็เลยเข้ามาสวนตรงนี้ว่าอันนั่นแหละมันคือปัญหาการที่มันไม่มีแรงจูงใจเรื่องผลตอบแทนจากการขุด หรือว่าการที่ validator ตรวจสอบอนุมัติธุรกรรมนั้นนะครับ เขาก็มองว่ามันเป็นข้อบกพร่องของระบบของ XRPL นะครับ โจอธิบายว่าถ้ามันไม่มีแรงจูงใจในการที่จะตอบแทน validator แล้วก็ รวมถึง XRPL ไม่มีบล็อกเหมือนกับของทาง Bitcoin ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้มิเกลเขาก็สวนขึ้นมาบอกว่าโจเข้าใจผิดแล้ว XRPL มันมีบล็อกเหมือนกันนะครับ แล้วโจก็ไม่ได้เถียงต่อในเรื่องนี้นะครับ แต่กลับไปเถียงต่อว่า validator ของ XRPL เนี่ยถูกติดสินบนได้ถูกควบคุมได้ แล้วก็ไม่ได้มีการใช้พลังงานในการขุดเหมือนกับ Bitcoin ที่เป็น proof of work นะครับที่ต้องใช้ปริมาณพลังงานปริมาณมาก คราวนี้ทางมิเกลก็เลยบอกว่า XRPL validator เองก็ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์ก็ใช้พลังงานไฟฟ้าเหมือนกันนั่นแหละ ทางโจก็บอกว่าระดับการใช้พลังงานมันต่างกันนะครับ โจก็เลยหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมาบอกว่า XRPL เนี่ยใช้พลังงานแค่1ใน 10 ของ Bitcoin เอง อันนี้แสบนะครับมิเคิลเขาเลยบอกว่า งั้นถ้าราคาค่าไฟฟ้ามันลดลงเนี่ย มันก็จะทำให้ Bitcoin ไม่ปลอดภัยต่อไปอีกใช่ไหมนะครับ โจเขาสวนขึ้นมาเลยบอกว่าไม่ใช่ การใช้พลังงานไฟฟ้าน้อยลงลดลงเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ Bitcoin อ่ะ secure หรือว่าปลอดภัยมากยิ่งขึ้นต่างหากนะครับ คราวนี้ก็เข้าแก๊ปทางมิเกลเลยก็สวนไปว่าถ้า Bitcoin ยิ่งใช้พลังงานถูกลงลดลงเนี่ยแล้วปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แต่กลายเป็นว่าทำไม XRPL ใช้พลังงานที่ถูกอยู่แล้วกลายเป็นไม่ secure ซะงั้นนะครับ อันนี้โจก็เลยมีอึ้งไปหน่อยนะครับ พูดเองอาจจะงงเองนะครับยังไงก็ผมคิดว่าสู้มิเกลเขาไม่ได้นะเหมือนชกคนละชั้นกัน ผมฟังแล้วก็ยังรู้สึกแบบนั้นนะครับมิเกลเขาตอบด้วยข้อมูลคือแกข้อมูลแน่นอยู่แล้วนะครับ ความจำแกดีเลิศนะครับ การเรียบเรียงคำตอบแล้วก็การสวนกลับนี่ระดับเทพอยู่แล้วนะฟังดูแล้วก็ เหมือนเห็นใจโจอยู่เหมือนกันนะโจเขาเลยแก้ตัวอีกทีว่า Bitcoin เนี่ยมี node แต่ XRP ไม่มี node นะครับ แล้วก็ไปเน้นความสำคัญของ Validator อันนี้ผมว่าใครๆก็น่าจะรู้นะครับว่า XRPL มี node อยู่แล้วนะ มีพันกว่า node ด้วยซ้ำไปนะครับ เคยทำวิดีโอเรื่องนี้ไปนิดหน่อยนิดหน่อยอยู่นะครับ เอาว่าก็จบประมาณนี้นะครับ จริงๆมันมีต่ออีกหน่อย แต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ จะมีแค่ตอนสรุปสุดท้ายก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนะครับ ทางดาก็บอกว่าอยากให้มิเกลเนี่ยย้ายมาอยู่ข้าง Bitcoin Maxi เพราะเขาเป็นห่วงมิเกล มิเกลจะได้ไม่เสียใจที่หลังนะครับ อะไรประมาณนั้น ก็จบคร่าวๆประมาณนี้ครับ หวังว่าหลายคนคงยังไม่เปลี่ยนใจขาย XRP ทิ้งนะครับ ไปเข้า Bitcoin กันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคา XRP ก็กระเตื้องขึ้นมาหน่อยแล้วครับ ยืนขึ้นมาอยู่เหนือ 2.3 เหรียญได้นะครับ แต่ก็ไม่รู้จะยืนอยู่ได้นานแค่ไหนเหมือนกันนะครับ ก็เอาใจช่วยกันก็แล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากที่ติดตามกันนะ ใครอยากจะเม้นก็เชิญได้เต็มที่เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ